นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ยักษ์ใหญ่มาก ใหญ่คือกัน ดอกที่สองก็อลังการงานสร้าง งามงาม สวยงามจ้ะ แสง อันสะท้อนแสงเลยเด้อพี่น้องจ๋า แดดมาพอดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้อง มาดามกะสิหมานสิฟินคือเก่า สิมีปัญญาเอาเห็ดออกจากป่าบ่นี่พี่น้อง เปิดคลิปมาก็หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก พ่อแม่พี่น้องจ๋า มีแต่ดอกใหญ่ๆ จะมาเบิ่งกันว่าลาวสิใหญ่สิสวยงามขนาดใด มาลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป ลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เห็ดหลาย มื้อนี้มาดามก็หมานอีกคือเก่า หมาน หมาน หมานแฮงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งดอกแรกอะ ดอกแรกก็สวยแล้วเนาะ นี่ก็สวยกันยังแล้วนี่ ดอกแรกก็คือสวยแล้วนะคะ วางไว้นี่ นี่ ดอกแรกของเฮา ไปเบิ่งดอกที่สองกันเลยจ้ะ นี่ดอกที่สอง ป๊าด ดอกที่สองสิเป็นจั่งใด มาลุ้นกันเด้อ อุ้ย งามคือกัน ดอกที่สองก็อลังการงานสร้าง งามงาม สวยงามจ้ะ อันนี้ โอ้ อันนี้บ่งาม บ่เอาเด้อ เฒ่าแล้วจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ท้องก็ฮ้องกอกกอก หิวข้าวแล้ว นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ยักษ์ใหญ่มาก ใหญ่ตั้งจนเถิน แนมเห็นแต่ไกลเลยจ้ะ นี่เบิ่ง เบิ่งเด้อ ลาวสิงามบ่ โอ้ย ลาวเฒ่าแล้วตัวนี้ โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ให้ลาวเฝ้าป่าไปซะ ไม่คันแข้วเนาะนี่ เย็นเย็น จับเบิ่งจั่งซี้ สุดยอดเย็นเลยจ้ะ สุดยอดความเย็นเลย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ งามอยู่เด้นี่ นึกว่าบ่งาม งามเด้นี่ ดอกนี้ไม่มั่นใจ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอาเด้อ เฒ่าแล้ว เบิ่งขาหลวมนี่ โบะโบะเลย หมวกเพิ่น เบิ่งรังผึ้งลาวก็เริ่มเหลืองแล้วเนี่ย โอเคจ้ะ ถ่ายให้ชมเฉยๆเนาะ เห็ดสวยๆของเรา เฒ่าแล้วก็ยังงามอยู่เด้นี่ อันนี้เป็นกลุ่มเห็ดเผิ้งขมเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ลาวงามงามเด้อ เห็ดเผิ้งขม มันคันเป็นบ้านเฮาก็สิให้เปรียบเทียบเป็นเห็ดเผิ้งขมยูคาเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดข้าวก่ำเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นเห็ดเผิ้งขมเด้อจ้ะเด้อ นี่ ดอกลาวก็งามงามเด้อ แต่ว่ามันขมเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นเห็ดเผิ้งขมจ้ะ รสชาติขม นี่ เห็ดเผิ้งขม เพิ่นก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยกัน เห็นบ่น่ะพี่น้อง น่ะ หลายดอกเลย พี้อีกเพีย เยอะมากค่ะ นี่ บ่ได้เอาเจ้าแล้ว นี่ เอ้ย เห็ดเผิ้งขมมีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ตุมุติมิเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หลายหลาย ถ่ายเห็ดเผิ้งขมให้เบิ่งเด้อ เนี่ย พี้ ดอกลาวน่ะ อวบใหญ่งามคักเด้อ เห็ดเผิ้งขมจ้ะ ตัดขากันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง งามขนาดเลย โอ้ย ดอกนี่แหม สุดยอดเลยเนาะ ว้าย ว้าย พี่น้อง ตัดออกเยอะหน่อยนะ โอ้ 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 โอ้ย เห็ดใหญ่ส้นขากล้องพี่น้องเอ้ย ขอโทษนะจ๊ะ เห็ดใหญ่ส้นขากล้องเกือบมันล้ม ดอกแล้ว โอ้ย งามงาม สองดอกแรกกะหมานกะงามแล้วเนาะ สวยจ้ะ นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาลูกเพิ่นมา มันอยู่ อันนี้มุมกล้อง อยู่โซน อยู่อัน เขาเอิ้นอีหยังนะ มุมกล้องที่กล้องอันไปยากนะพี่น้อง จ้ะ สวยๆ เลยเนาะ มาดามอิหยังกะสวยๆ มันกะสวยอีหลีพี่น้อง ดอกใดกะสวยๆ เลยจ้า เพิ่นว่า <laughs> กะงามอีหลี ดอกนี้เล็กตะมุตะมิ สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ดอกเล็กนะคะ มาเบิ่งดอกใหญ่กันบัดนี้ ดอกนั้นก็ใหญ่คักใหญ่แน่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเอาบ่ได้พี่น้องจ๋า พุ้นนะ ใหญ่แฮง เอาได้บ่น้อยเนาะ เอาบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เฒ่าแล้ว ชราแล้วจ้ะ โอ้ย ใหญ่คักเนาะพี่น้อง เบิ่งติละ ดอกใหญ่มาก ยักษ์ใหญ่จริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แม่พี่น้อง มื้อนั้นมาได้อวบๆ อยู่นี่ล่ะ นี่ อันหลายดอก สองดอกหรือสามดอกจำบ่ได้ มื้อนี้มากับพ้ออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอก ห้าดอกจ้ะ อันนี้ดอกนี่เก็บเมื่อกี้เด้อ นี่ เฮาเอาไปเลย เฮาบ่ต้องจ่งไว้ เพราะว่าจ่งไว้มันก็บ่ แม่นบ่นี่ แม่น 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 ว้าย พี่น้องจ๋า หมู่เจ้าเบิ่งติละค่ะ นั่น แตกพอแตกอีกแล้ว เห็นบ่ เอ้ย ปิดไว้ ปิดไว้ ดอกน้อยดอกแหน่ก็ซ่างลาวเถาะเนาะ มาตัดขากันเลยจ้ะ นี่ คันดอกลาวใหญ่เนี่ย โอ้ย บ่ต้องห่วงเลย ส่ำนี่ก็แซ่บ รุ่นนี้กำลังแซ่บจ้ะ กำลังแซ่บ ดอกนี้จักสิได้บ่ได้ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ทีแรกนึกว่าสิบ่ได้ มันทรงแก่นๆ แต่ว่าพันขางามว่าซั่นพุ้นน่ะ กำลังกินเลยนี่ แซ่บรุ่นนี้ ปาด พี่น้อง แน่นมาก เลิศจ้ะ เลิศ ปิดไว้ อ้าว เฒ่าชราแล้วนี่พี่น้อง เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไปดูดอกใหญ่กัน ดอกใหญ่สงสัยสิใส่บ่ได้ ใส่ได้บ่ฮะ จกมาเบิ่งดู เป็นตาได้อยู่ เดี๋ยวตัดขาเบิ่งเนาะ ตัดขาดู แต่ดอกนี้ใส่ได้อยู่แล้วแหละ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวไปเอารังผึ้งเพิ่นออกเอาเนาะ บ่ถือว่าแก่ได้นี่ ฝังไปคือเก่า จ้ะ ดอกนี่คือเป็นสีหมองๆ น่าสงสารจ้ะพี่น้อง เก็บใส่ถุงแล้วเด้อ อย่ารำคาญเด้อ เพราะว่ากะต่าเอาเสี่ยงไว้แล้ว ไม่ไหวจ้ะ มันหนัก ย่างถือกะต่าสิเป็นลม เดี๋ยวค่อยถือตอนไปหารถทีเดียว ดอกหนึ่งจ้า ดูดอกนี้สิคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลุ้นกันว่าเราสิใส่ได้บ่ เดี๋ยวตัดขาดอกนี้ก่อน ดอกน้อยๆ มีสิทธิ์ลุ้นกว่าดอกใหญ่คักเด้อ โอ้ ได้คือ วาย บ่ได้เด้อ ฟาว โอ้ แมงจีนูนเจาะกินเบิดแล้ว ให้ลาวอยู่นี่ละ บ่เอา ให้แมงจีนูนกินซะ ได้ดอกนะ น่าสงสารเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ถืกเจาะจนพุ้นเบิดเลยเนาะ กำลังสิขึ้น จ่งไว้ซะเนาะนี่ เผื่อคนอื่นเพิ่นมาเก็บ เฮาพันได้แตะเลยนี่พี่น้อง ซี้ลาวซื่อๆ เผื่อคนอื่นมาเก็บ เพิ่นสิได้เก็บนะ ลาวสิใหญ่อยู่ดอก นี่จ้ะ สองพี่น้อง เดี๋ยวเก็บ เห็นหลายดอกอยู่พี่น้อง เก็บแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ สองพี่น้องสองนามสกุล นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ ดอกน้อยๆ แน่ๆ จั่งซี้เฮาก็เอาไปโลด เดี๋ยวลาวสิเน่าถิ่มซื่อๆ จ้ะ นี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปิดไว้ น้องทาก น้องทากจ้า น้องทากออกไปเด้อ เคลียร์น้องทากออก เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ใหญ่ดอก เก็บไปละ มันพอเก็บได้อยู่ แต่ว่าดอกนั่นน่ะมันน้อยคักอีหลีก็เลยบ่ได้เอา เยอะเยอะ นี่ดอกมันบ่เอาดอกน้อยโพดนะ มาเอาดอกนี้ นี่เบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ย ตั้งเจนเถินอยู่ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขาแล้วเฮาค่อยเก็บลาวเด้อ ไปหาเก็บหมู่เพิ่นก่อนเนาะ ดอกนี้คือเลี้ยวแท้คะ <laughs> จอยคักดอกนี่ นี่จ้ะ หมานๆ รัวๆ เลยจ้า โอ้ย นี่ลาวสิเหี่ยว เอาลาวไปนำซะ ดอกน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย หมานคักพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย นี่ ดอกใหญ่มาก แล้วก็นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย งามงาม เอ้ย โพดโพ บักโม่บักแตงเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย โพดแล้ว นี่อีกจ้า เก็บก่อนค่อยตัดขาทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี่สะท้อนแสงแดดงามคัก เบิ่งติล่ะพี่น้อง สุดยอดเลย นี่อีกสองดอกเด้อพี่น้อง โอ้ย เน่า ป๊าด คือกล้าเน่า โอ้ย เน่าดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี้จักสิเน่าบ่เน่า แต่ดอกนี้นี่บ่ได้แล้วจ้ะ โลม จุดไว้ ปิดไว้ เสียดายเนาะ ดอกนี้เป็นไง โอ้ ดอกนี้ก็โลมจ้ะ ใส่บ่ได้ ใส่อันสะท้อนแสงเลยเด้อพี่น้องจ๋า แดดมาพอดี พุ้นน่ะ ทากจอทางใต้เพิ่น ฟินๆ หมานๆ รัวๆ เลยจ้า โอ้ย นี่แมงกุดจี่คอสั้นกำลังกิน เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดูดกิน โอ้ย ให้เพิ่นกินซะเนาะ กินโลด กินโลด อ่ะ บ่แย่งจ้ะ บ่แย่ง พุ้นน่ะ แล้วจ๋อกินเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่ นี่ เพิ่นจ๋อกิน อ๋อ นี่ นี่เห็ดตัวนี้ โอ้ย บ่ โลมแล้ว โลมแล้ว เนี่ย แล้วจ๋อกินเป็นดอกๆ ไปเลยเนาะ มาตัดขากันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้มีแค่นี้ได้ อีกกองหนึ่งอยู่พุ้น มันเก็บย่อนย่อนย่อนเป็นกองๆ ไป <laughs> สุดยอดเลย ฟินๆ หมานๆ ม่วนๆ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าซุมื้อซุมื้อ อ่ะ ดอกนี่ มาลุ้นกัน สิใส่ได้บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาแล้วว่าเป็นโตเลือกสุดท้ายอีหลี ขออนุญาตผ่าเด้อ โอ้ย หนอนจ๋อฮอดดอกแล้ว บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ ไว้จั่งซี้ โอเคจ้ะ อยู่นี่ล่ะจ้ะ ไปตัดอีกกองหนึ่ง จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าคือล่อนเฮลิคอปเตอร์ มืดเดิกแท้ ตอนนี้สิ 6 โมงแล้วเด้นี่พี่น้อง มาดามกะสิ แพทกะสิพาพ่อแม่พี่น้องออกจากป่าแล้วล่ะ เขาบ่ให้อยู่เมือง มาผู้เดียวอีกต่างหาก ตัดออกหลายนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มันสิเน่าแหม ดอกใหญ่ซะเปล่าเนาะ พอ เดี๋ยวสิบ่เหลือถึงเฮา ลางเทื่อก็ลักเก็บนี่ ดอกน้อยๆ มันติดกันน่ะนะ ก็เลยต้องเอา อ๋อ ตัวนี้ ป่าแห้งแล้ว ป่าแห้งคักแห้งแน่ เดี๋ยวรอฝนตกอีก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกส่ำนี่แล้วพี่น้อง เพิ่นสิออกอีกอยู่ ตัดหลายเติบอยู่เด้อ ไม่สวย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่าเป็นหยังคือตัดหลาย นี่มันเป็นนะ เห็นบ่ แมงจ๋อจ้ะ งามอยู่ สวยๆ จ้ะ ตัวนี้ ได้แต่หัว ว้าย ตัวนี้เน่าหมดเลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ เน่า ตัวนี้ได้อยู่ งาม